เข้ามาปุ๊บนะครับ มันจะห่างกัน 2.54 ให้เราเลยนะครับ ผมดูนะครับ ผมคลิกไปที่ pad ที่2นะครับ ผมก็เอามาซ้อนทับกับ pad ที่ 1 อย่าเพิ่งคลิกซ้ายนะครับ แล้วก็เลื่อนไปทางขวามือที่ 1 คลิกที่ 1 จะได้ pad ที่ 2 เลื่อนไปทางขวามือที่ 1 คลิก 1 จะได้ pad ที่ 3 ลักษณะนี้มานะเห็นไหมครับ ตอนนี้ครับต่อจากคลิปที่แล้วแล้วนะครับ เราก็เปิดหน้าตัวสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าตัว component นี้ขึ้นมานะครับ ต่อไปเราจะไปสร้างตัว footprint นะครับอ่ะ footprint ตัวไหนครับ footprint ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับไอ้ที่มันเป็นตัวสีเหลืองๆนี่ครับ ก็มี pad สาม pad นะครับ เพื่อมารองรับกันใส่ขาสามขาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้เอาโอเคครับ ไปที่โปรแกรมเราได้เลย ให้นักเรียนเลือกคำว่าไฟล์แล้วก็ new แล้วก็ตัวนี้เราเลือกเมนูที่ชื่อว่า footprint นะครับ ที่มีสีแดงๆนี่ครับ คลิกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็เซฟครับ ผมก็เขาให้ตั้งชื่อ ผมก็ตั้งเป็นL ครับ 7809 นะครับอ่ะขีดครับ ตัวถังคือ TO ขีด220โอเคนะครับ แล้วผมก็ตั้งชื่อผมไปในตัวอะไรครับ KNP แล้วก็ขีดด้วยเลยครับ 2567 เลย ก็คือสร้างพีล่าสุดนี่นะครับ แล้วก็เซฟครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราไปดูขนาดของขาของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ L7809 นี่นะครับ ผมมี data sheet ตัวนี้มาให้ดูนะครับ หลักๆก็คือผมจะดูที่ขาของมันนะครับ ว่ามันห่างกันเท่าไหร่ ถ้านักเรียน create footprint ขึ้นมาแล้วก็ขามันไม่ตรงกับความเป็นจริงครับ เวลาเอาไปใส่นะครับ ใส่ยากมากๆเลยครับ ใส่แล้วก็ไม่ได้ ใส่แล้วไม่ได้สุดท้ายคือ create ออกมาเนี่ยมันเสียไปเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีความหมายอะไรเลย เพราะฉะนั้นผมจะมาดูตรงนี้ครับซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ซูมเอาไปก่อนครับ ตัวนี้ก็คือตัวถังแบบ TO 220ครับ หน่วยเป็น unit ตัวนี้ครับเนี่ย package outline dimension ตัวนี้คือ unit เป็น mm ตัวนี้ก็คือหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับนี่ครับ TO 220 package นะครับ outline dimension ตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นมิลลิเมตรหมดเลยก็คือหน่วยค่อนข้างจะเล็ก เพราะฉะนั้นผมมาดูขาครับเนี่ยตัวนี้ครับตั้งแต่ขา 1 ขา 2 ขา 3 ครับห่างกัน 2.54 มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้น 2.54 มิลลิเมตรเนี่ยนักเรียนต้องตรงเป๊ะๆเลยนะครับ ถ้าตัวหนึ่งห่าง 2.54 ตัวหนึ่งเราจำผิดแล้วก็เป็น 2.45 นี่คือเพี้ยนไปเลยนะครับ ไม่สามารถใส่ตัวอุปกรณ์ ไม่สามารถใส่ตัวถังที่แบบ TO ขีด220นี้เข้าไปได้นะครับอ่ะไปที่โปรแกรมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัว footprint นะครับ เมื่อกี้ผมเอารูปให้ดูแล้วจะเป็นลักษณะนี้ครับอ่ะ ตรงนี้ครับมี pad 3 pad นี่นะครับก็คือขา 1 ขา 2 ขา3และ3ขาต้องห่างกันอยู่ที่ 2.54 มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เอา pad มาเลยครับ เอา pad 1มาปุ๊บนะครับ ผมก็วางไปตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ผมก็คลิกที่ pad ที่หนึ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่งที่เขียนว่าplace เนี่ยผมก็เลือกคำสั่งที่ set canvas origin ผมก็ by center ปุ๊บให้ pad วิ่งมาอยู่ตรงกลางลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้น pad จะใหญ่จะเล็กขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งค่านะครับอ่ะผมมีงาน ขนาดของ pad ให้ดูด้วยนะครับอ่ะเรามาดู pad ตัวนี้ครับเนี่ยผมทำตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือทำมาจากโปรแกรม EasyEDA เลยนะครับ track ก็คือเส้นเราจะไม่ดูเส้นนะครับ ผมจะดูที่ pad เพราะเราต้องใช้ pad ในการสร้าง footprint นะครับ unit ตัวนี้เป็นมิลครับเพราะเดี๋ยวเราก็กลับไปเปลี่ยนฝั่งนู้นเป็นมิลก็ได้นะครับ 60 มิลก็คือประมาณนี้ครับ ที่ผมเอาชี้ถึงฝั่งซ้ายมือสุดนะครับ ตอนนี้เราวิวอยู่ที่ 173%ผมขอเป็นวิวที่ 100%ครับแล้วก็ enter ปุ๊บเนี่ย pad ที่ 60 มิลเนี่ยก็ถือว่าเล็กมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้นักเรียน create pad ขึ้นมาก็ให้ประมาณอยู่ที่ 70 75 80 นี่ครับ เพราะว่าขาของ IC ตระกูลแบบ 7809 7805 นี่ครับ มันจะค่อนข้างใหญ่กว่าพวกขา R กับขา capacitor ทั่วไป เอามาให้ดูเป็นมิลเพราะนั้นเราไปเปลี่ยน unit ตัวนี้ครับ unit ตัวนี้ให้เปลี่ยนจากมิลลิเป็น มิลนี่ครับ เราเอาเมาส์แบบคลิกที่ pad ที่ 1 ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าณตอนนี้นะครับมันอยู่ที่ 60 มิลเพราะ 60 มิลก็คือมันเล็กนะครับ เหมือนที่ผมให้ดูเมื่อกี้ เพราะนั้นผมจะขอเป็นสัก 70 มิลก็แล้วกันครับให้ใหญ่ขึ้นมานิดนึง อ่ะ pad มันใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ 70 ก็ได้หรือ 75 ก็ได้นะครับถ้าเป็น 75 เนี่ยดูครับมันก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงประมาณนี้ครับ ถ้าได้ 75 ปุ๊บครับ ขาของมันห่างกันที่ 2 จุด ขอดูหน่อยครับ 2.54 ตัวนี้ครับ 2.54 มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไป สร้าง pad ที่ 2 ต้องห่างจาก pad ที่ 1 คือ 2.54 ให้กลับเป็นเปลี่ยน unit ตัวนี้ครับ กลับมาตัวนี้ unit นี้ให้กลับมาเป็นมิลลิเมตรทีหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ไปตั้งค่า snap size ตัวนี้นะครับ ให้เป็น 2.54 นะครับมิลลิเมตรครับ เพราะนั้นเราเอา pad ที่ 2 เข้ามาปุ๊บนะครับ มันจะห่างกัน 2.54 ให้เราเลยนะครับ ผมดูนะครับ ผมคลิกไปที่ pad ที่2นะครับ ผมก็เอามาซ้อนทับกับ pad ที่ 1 อย่าเพิ่งคลิกซ้ายนะครับ แล้วก็เลื่อนไปทางขวามือที่ 1 คลิกที่ 1 จะได้ pad ที่ 2 เลื่อนไปทางขวามือที่ 1 คลิก 1 จะได้ pad ที่ 3 ลักษณะนี้มาแล้วเห็นไหมครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามันห่างกันจริงๆครับก็คือ 2.540 มิลลิเมตรนะครับ ผมมีเครื่องมือตัวหนึ่งให้นักเรียนเช็คดูนะครับ ให้ไปเลือกคำว่าอะไรครับ Smart Dimension นะผม คลิกไปทีหนึ่งมันจะเกิดรูปสี่เหลี่ยมเส้นป่านี้ขึ้นมานะครับ ผมก็เอาเมาส์ไปคลิกที่ pad 1กับ pad 2ครับ ยกไปข้างบนนี้ปุ๊บเห็นไหมครับ ตอบโอเคเลย มันก็จะห่างกันเท่าไหร่ครับ 2.540มิลลิเมตรนะครับ Pad 2กับ pad 3มาห่างกัน 2.54 จริงด้วยไหมเห็นครับห่างกัน 2.54 มิลลิเมตรเหมือนกันทุกอย่างเป๊ะเลย หลังจากนั้นก็อย่าลืม save ครับ ถ้าอย่างนี้ปุ๊บอ่ะถ้ามันชิดไปหน่อยเพราะฉะนั้นผมขอย่อ pad ให้เล็กลงได้ไม่ได้ครับ ผมก็เลือก pad ทั้ง3 pad นี่เลยครับ แล้วก็ เปลี่ยน unit ครับจากมิลลิกลับมาเป็นมิลอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ผมก็เลือก 75 ตัวนี้ครับเป็น 70 อ่ะนี่ครับผมได้ pad มา3 pad ลักษณะนี้ละ เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปครับเราไปดูตัวอย่างของ pad ว่าเป็นแบบไหนครับเนี่ย pad ที่ 1 จะเป็นสี่เหลี่ยม pad 2 pad 3 จะเป็นวงรีครับเป็นรีลักษณะนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมเลือก pad ที่ 1 นะ แล้วก็ตรง pad property ครับ shape ตัวนี้จะเราผมเปลี่ยนเป็น rectangle ปุ๊บเห็นไหมกลายเป็นสี่เหลี่ยมปุ๊บเพราะฉะนั้นพอสี่เหลี่ยมปุ๊บเราควรจะเพิ่มพื้นที่ในความยาวได้นะครับนี่จะเพิ่มพื้นที่ความกว้างนะ ถ้ากว้างนี่คือขามันจะ short กันครับ เพราะฉะนั้นผมเพิ่มความยาวก็คือ height ตัวนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นสมมติ 120 มิลนี่ครับปุ๊บเห็นไหมครับ ตัวมันจะสูงขึ้นครับ หรือความยาวจะสูงขึ้น เพราะว่า pad 2 pad นี่ครับผมขอเปลี่ยนเป็นวงรีเพราะนั้นอ่ะจากเราตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็น oval พอ oval ปุ๊บนะครับผม height ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็น 120อ่ะเห็นไหมครับ รูปมันจะรีขึ้นครับ พอมารีขึ้นพื้นมันจะเพิ่มพื้นที่ในการบัดกรีเข้าไป เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เสร็จปุ๊บผมจะไปทำ กรอบสี่เหลี่ยมสีชมพูนี้ให้นะครับเอาโทษทีสี่เหลี่ยมที่มันเป็นสี เหลืองๆนี่ให้ครับ เราก็ไปดูตัว Data Sheet ว่ามันห่างกันเท่าไหร่ครับ สีเหลืองๆนี่ครับ โดยตัวนี้สามารถประมาณได้ครับเนี่ย มันความกว้างมันคือกว้างยาวอยู่ที่ 10มิลลิเมตร ผมก็ไปทำกล่องสี่เหลี่ยมให้นะครับ ก็เลือก Layer and Object เนี่ยให้ขอให้เป็นสีเหลือง หลังจากนั้นก็เอาสี่เหลี่ยมตัวนี้มานะครับ อีกนิดนึงโทษทีเนี่ยต้องกลับไปเปลี่ยนค่าตรงนี้นะครับอ่ะ เปลี่ยน unit กลับเป็นมิลลิทีหนึ่งนะครับ เพื่อเราจะได้วัดเป็นหน่วยเป็นมิลลิ และก็เปลี่ยนตัวนี้ครับ snap size ตัวนี้ ให้กลับมาเป็นค่า default คือ 0.127 ประมาณนี้นะครับ enter ปุ๊บ แล้วก็ไปเอากล่องสี่เหลี่ยมมาได้ครับนะผมวาดสี่เหลี่ยมให้นะครับปุ๊บนี่ฮะเราก็จะได้ กล่องสี่เหลี่ยมละอ่ะได้สี่เหลี่ยมปุ๊บ หลังจากได้รูปสี่เหลี่ยมมานะครับ ผมก็ขอไปวัดว่ามัน ยาวเท่าไหร่ครับ ก็ใช้เครื่องมือตัวนี้ครับที่เขียนว่า dimension นี่นะครับ แล้วก็วัดมาเลยปุ๊บ อ่ะประมาณนี้ก็ได้นะครับ10กว่าๆนี้ก็ได้ครับ อ่ะพอได้นี้ปุ๊บนะครับ ผมก็ เพิ่มเส้นเข้าไปให้มันเส้นหนึ่งครับ ตรงนี้ครับ ให้เรารู้ว่าไอ้ฝั่งด้านบนนี้มันคือฝั่งที่มันอะไรครับ จะต้อง ซิงค์จะอยู่ด้านบนนี้ครับหรือหันแล้ว ซิงค์ระบายความร้อนจะอยู่ด้านบนลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บผมก็ทำให้เหมือนตัวอย่างคือเอาอะไรครับ แถบสีขาวเข้ามาใส่ครับนิดนึง ผมก็เอาแถบสีขาวครับก็คือเลือก Document ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เอาเครื่องมือตัวนี้ที่เขียนว่า Solid เนี่ยมา เทให้มันนะครับ นี่ครับ ผมก็ได้สีขาวมาเหมือนกันครับ อ่ะได้เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือ ฝั่งนี้จะได้รู้ว่าฝั่งนี้คือฝั่งที่มีซิงค์ระบายความร้อนนะครับ หลังจากนี้ปุ๊บผมก็ ใส่ตัวอักษรเข้าไปนิดนึง ขอสีเหลืองเหมือนเดิมครับ เพื่อให้รู้ว่ามันเป็นของเราหรือเราเพิ่งสร้างขึ้นนะครับ อ่ะแล้วผมก็มาใส่ตรงนี้KNP 1นะ ฝั่งนี้เป็นขาหนึ่งใช่ไหมครับ ผมก็เอา วงกลมให้มานิดนึง ให้รู้ว่าตรงนี้คือขาหนึ่งนะ เราจะเวลาเสียบก็เสียบขาหนึ่งฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นผมก็ save ครับ หลังจาก save เสร็จนะครับ ให้นักเรียนกลับไปหน้านี้นะครับ ที่มันเขียนว่าตัว component ที่เราสร้างขึ้นมานี่นะครับ ให้ไปเลือกเมนูฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือสุดที่เขียนว่า custom property เนี่ยครับ แล้วก็คลิกคำว่าเมนูที่ชื่อว่า FOOTPRINT ตัวนี้ครับ ก็คลิกขึ้นมาปุ๊บ หลังจากนั้นให้เราไปดู search FOOTPRINT ตัวนี้ครับ ให้เราพิมพ์คำว่า L7809 แล้วก็ขีด TO ขีด220 แล้วก็ขีด KNP ถ้าไม่ผิดจะเขียนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขีด2567อ่ะลอง search ตัวนี้นะครับ search ตามชื่อที่เราตั้งมาเมื่อกี้นะครับ กด search ไปเลยว่ามีผมมาครับ มาแล้วครับ มีมาตั้งหลังหลายตัว แต่ตัวที่เราสร้างล่าสุดเมื่อกี้คือตัวนี้ครับ L7809 TO 220 KNP 2567 ตัวนี้ครับ ผมก็ คลิกตัวนี้ขึ้นมาเลยนี่ครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาตรงนี้เลยเห็นไหมครับ ซูมเข้าไปดูใกล้ๆครับเห็นไหมครับ ที่เราสร้างเมื่อกี้คือ KNP 1นี่ครับ มันก็จะเด้งมาแล้วก็ ตัว FOOTPRINT เนี่ยก็จะสามารถไปเชื่อมต่อกับตัว component ฝั่งนี้ได้เลยนะครับ เราก็มาเช็คดูขาที่ถูกต้องนะครับเนี่ยขาหนึ่งก็คือ V in ก็ต่อกับแผ่นสี่เหลี่ยมนี้ ขา2 ground ก็ต่อกับขากลางตรงนี้ และขา3ก็คือ output ก็จะต่อกับ แผ่น output ขวามือตรงนี้ถูกต้องครับ หลังจากนั้นก็กดอัปเดต FOOTPRINT เข้าไปครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เราผมก็ปิดตัวนี้ไป กลับมาหน้านี้ครับนี่ก็ต้อง save อีกทีหนึ่งครับ อ่ะหลังจากนั้นเราก็กลับไปลงไป test ดูว่ามันมี มันสามารถเอากลับมาเอามาใช้งานได้หรือยังครับ ผมก็ไปเลือกนะขึ้นมาแล้วครับ L7809 TO 220 KNP 2567นี่ครับผมก็เพจขึ้นมาเลยนะครับ เอามาต่อปุ๊บลองไปเช็คมี FOOTPRINT ครับ อ่ะมาแล้วครับ FOOTPRINT เพราะฉะนั้นเราสามารถเอามาใช้งานได้แล้วนะครับนะต่อ ก็ถ้าเรา convert ไปเป็น ด้าน PCB มันก็สามารถใช้งาน ได้แล้วครับ เพราะมี FOOTPRINT รองรับเรียบร้อยแล้วครับต่อเรียบร้อยไม่มีปัญหาครับ ตัวนี้เป็นของ ที่มากับโปรแกรมครับเนี่ย FOOTPRINT เขาเป็นลักษณะไหนเข้าไปดู ก็เหมือนกับคล้ายกับที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ เป็นลักษณะแนวเดียวกันเลยนะครับ อ่ะสำหรับการสร้าง FOOTPRINT มาใช้งานหรือว่า create FOOTPRINT มารองรับ อุปกรณ์ component เราสามารถ create ได้ลักษณะนี้เลยนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้กันนะครับ คลิปต่อไปเราจะมาสร้างเป็นพวกทรานซิสเตอร์บ้าง พวก IC 8 ขาบ้าง 16 ขาบ้างนะครับ ถ้าสร้าง 8 ขาได้ 16 ขาจะสร้างได้นะครับ